ทีนี้เราไปซื้อหอยนางรมมานะคะทุกคน นี่ค่ะยอดกระถิน แบบนี้เลย
วันนี้ค่ะซอเก็บยอดผักอะไรนะ ผักบุ้งนาไปให้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ คนเก็บก็อยากกินค่ะเนี่ยตอนนี้กำลังจะไปซื้อมะละกอมาทำส้มตำกินกับผักบุ้งนาค่ะ ส่งไปให้คุณเวทแล้วสามถุง เป็นตาแซ่บขนาด
อืมนี่ค่ะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วย
อือหือ
เลยไหม รู้สึกว่าเราใจเด็ดมาก
เราจะกินเลยนะคะคุณค่ะ
ค่ะ อร่อยมาก
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
ยอดครับ
อร่อยมาก
เ
ข้าวผัดกระถินเกาหลี ผักถิ่นไทย
แซ่บมาก
จนเราติดใจ
อืม
อืม
ใช่กินเลยแล้วก็เอาใส่ต้องกินอันนี้ก่อนสิคะ
เราว่า
อืม
หวานไหมคะ
โอ้
อือหือ
แซ่บมาก
อร่อยมาก สวัสดีค่ะ BeeTee Family
สวัสดีครับ วี ที Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ BeeTee Family นะคะ
สวัสดีครั บ บี ที Family นะครับ
ทุกคนคะวันนี้บีก็สั่งผักจากคุณซอสะใภ้เกาหลีมาอีกแล้วนะคะทุกคน
อีกแล้วนะครับ
ก็อาทิตย์ที่แล้วก็สั่งไปเนาะแต่ว่าทีนี้เราไปซื้อหอยนางรมมานะคะ ทุกคนแล้วก็เลยขอซื้อยอดกระถินมานะคะ ทุกคนแล้วก็สั่งผักอย่างอื่นมาด้วยอีกนะคะ ด้วยที่น้องๆเพื่อนร่วมงานก็สั่งด้วยนะคะ ไม่ใช่บีกับพีสั่งสองคนนะ
เรามาแกะกันเลยนะครับ
ค่ะมาเปิดดูกันเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคได้แล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ
นี่คือยอดกฐินนะครับ
อู้นี่ค่ะยอดกระถิน เรามาดูยอดกระถินกันก่อน ยอดกระถินเนี่ย กำละ สามพัน วอนนะคะทุกคน นี่ค่ะยอดกระถิน แบบนี้เลย สองกำหกพันวอนนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ก็จะเป็น
ผักชีลาว
ผักชีลาวที่สวยมากนะคะ ทุกคนสดมาก
หอม
ผักชีลาวนะคะ ก็กำละ สามพัน วอนนะคะ ทุกคนสองกำหกพันวอน
นี่นะว้าว สวยๆนะครับ ของโปรดผมเลยนะครับเนี่ยผักบุ้ง
ผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนาซื้อทั้งหมดสามกำ กำละ สามพัน วอนเหมือนกัน
โอ้โหกินกับส้มตำอร่อยมากครับเนี่ย
นี่เก้าพันวอน อู้หน้าตาดีมากทุกคน คือผักสดมากนะคะเป็นผักบุ้งแบบไทยๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ
นี่นะคะ
โอเคนะครับ
ผักกวางตุ้งนะคะผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งเป็นดอกแล้วนะครับ
โอ้พี่ทีสดมาก
สุดมากครับ
สดมาก
หอม
นี่นะคะ ผักกวางตุ้งกำละ สามพัน วอน
คำใหญ่ๆเลยนะครับ
สดๆเลยนะคะกำใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนผักไทย
เต็มไม้เต็มมือนะครับเนี่ย
เต็มไม้เต็มมือเลยนี่ค่ะ
ใหญ่มากครับ
ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นกะเพรานะคะ รอบที่แล้วก็สั่งอีกนะคะ ได้เยอะมากติดใจเราสั่งมาฟรีซใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ กินฤดูหนาวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กำละ สองพัน วอนนะคะสำหรับกะเพราก็
กะเพรานะครับ
หกพันวอน ได้เยอะมาก โอ้ หอมมากค่ะทุกคน
มาครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบห้านะครับ ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ค่ะ หรือว่า สองพันยี่สิบสอง นะคะ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมค่ะ
นี่
ได้สามอัน
บวบเหลี่ยม
มีครึ่งกิโลนะคะ สามผลเนี่ย เอ้ย สามลูกใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร นี่ถือไว้ก่อน
สามลูก
ถือแป๊บนึง อู้ นี่นะคะ สามผลเนี่ย สามพันห้าร้อย วอน ครึ่งกิโลค่ะ นี่ค่ะ มะระนะคะ มะระขม กิโลละ หกพันห้าร้อย วอนนะคะ รอบนี้นะคะ ก็
ดู
หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล
น่ากินมากครับ
เราแกะดูก่อน
นี่นะคร
สวยงามมาก
ับโอ้น่ากินมาก
มะระ หนึ่งกิโล ทั้งหมด สองกิโลนะคะถุงละ
ครับผม
หกพันห้าร้อย วอนนะคะ เลิศๆเลยนะคะ เลิศๆสวยๆเลยค่ะ
กำลัง
กำลังพอกินทุกคน
อ่อน อืม
อ่อนดี ต่อไปทุกคน แทมแทมแทม มะเขือจิ๋วค่ะ มะเขือจิ๋วถุงละ สามพัน วอน
อืม
ค่ะ สองถุงก็หกพัน
ได้เยอะอยู่นะครับ
วอน สามพัน วอนได้เยอะมากทุกคน ราคาผักที่เกาหลีเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ราคาก็แบบ ซื้อที่ไหนก็ประมาณนี้ แต่ว่าที่ซื้อที่คุณซอได้เยอะทุกคน <laughs> ซื้อที่คุณซอได้เยอะจริง
ได้กินผักไทยด้วยเนาะ ได้กินผักไทย
ๆได้กินผักไทยแล้วก็เอ่อ
คนไทยปลูก
คนไทยปลูกแล้วก็ คือที่สำคัญเนี่ยสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะทุกคน คือเราก็ดูคลิปคุณซอตลอดเนาะ ก็เป็นปลื้มมากในการทำสวนผักนะคะทุกคน
โอเคนะครับนี่
พริก ห้าพัน วอนนะคะ นี่นะคะ
สองถุงนะครับ
สองถุงก็ หนึ่งหมื่น วอนนะคะ หมดแรก
หมดแล้วครับ
นะคะ
วันนี้ค่ะซอเก็บยอดผักอะไรนะ ผักบุ้งนาไปให้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ คนเก็บก็อยากกินค่ะเนี่ยตอนนี้กำลังจะไปซื้อมะละกอมาทำส้มตำกินกับผักบุ้งนาค่ะส่งไปให้คุณเวทแล้วสามถุงเป็นตาแซ่บขนาด
และนี่นะคะก็จะเป็นการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดนะคะ สูตรนี้นะคะทุกคนอร่อยมาก ก็จะบอกอัตราส่วนในการใส่ วัตถุดิบลงไปนะคะ ว่าเราใส่อะไรปริมาณเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่นะคะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน พริกแดงนะคะ ยี่สิบห้า เม็ด พริกเขียว ยี่สิบห้า เม็ด กระเทียม สิบห้า กลีบนะคะ กระเทียมดอง สิบห้า กลีบนะคะ ตามด้วยผักชีพร้อมราก สอง ต้นนะคะ แล้วก็หั่นลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะทุกคน น้ำมะนาวแล้วก็ จะบีบเอาแต่น้ำมะนาวคั้นสดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็ใส่ลงไป สาม ช้อนโต๊ะด้วยกันนะคะ แซ่บซีดอร่อยมากนะคะ สูตรนี้ทุกคน ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ผงนัว หนึ่ง ช้อนชา น้ำกระเทียมดอง สี่ ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน นี่ ตามด้วยน้ำปลา สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าอีก สาม ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ แล้วก็ ปั่นนะคะ ทุกคนปั่นรวมกันนะคะ ตามสูตรนี้เสร็จเรียบร้อยเทออกมานะคะ ทุกคน อร่อยเป๊ะเวอร์วังอลังการเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วง่ายไหมคะ ง่ายมากใช่ไหมคะทุกคน นี่แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแสนอร่อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเตรียมผักเครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมียอดกระถินนะคะ แล้วก็มะระนะคะ นี่เราก็เตรียมเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมไปล้างนะคะ อันดับแรกเลยเราก็มาหั่นมะระแกะไส้แล้วก็เมล็ดออกไว้ก่อนนะคะทุกคน นี่ แกะไส้ออกแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไม่ขมมาก ไปล้างผักนะคะทุกคน ล้างผักให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะได้ทานกับหอยนางรมอร่อยๆเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนก็ นำน้ำแข็งนะคะไปแช่มะระนะคะ เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบนะคะ มะระก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นวิธีล้างหอยนางรมแล้วก็แกะเปลือกหอยนางรมนะคะทุกคน นี่เราก็มาดูก่อนนะคะ เอาไปล้างนะคะทุกคน ล้างนะคะ แล้วก็จะใช้ฝอยขัดนะคะ ตรงที่เป็นใยเป็นสิ่งสกปรกออกนะคะ ขัดแล้วก็ล้างแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ล้างสองสามน้ำนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแยกนะคะสำหรับนึ่งแล้วก็กินสดนะคะ ที่สำหรับนึ่งนะคะ แล้วก็เอาหอยที่แกะยากนะคะนำหอยที่แกะยากไปนึ่งนะคะ ส่วนหอยที่แกะง่ายแล้วก็จะแกะไว้กินสดๆนะคะ ดิบนะคะ แบบนึ่งเป็นแบบสุก แบบสดก็คือแบบดิบนะคะทุกคน นี่ นึ่งแป๊บเดียวนะคะ ไม่นาน ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแกะเปลือกหอยนางรมนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นตรงที่เชื่อมของฝาหอยไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะรองมือด้วยผ้านะคะ ผ้าขนหนูนะคะ ใช้ปลายมีดนะคะ แกะตามรอยที่เชื่อมของฝาเปลือกหอยนะคะ แล้วก็พลิกอีกด้านขึ้นมานะคะ เพียงเท่านี้ก็หลุดออกมาแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะได้แบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะไปล้างเอาเปลือกหอยที่เป็นลักษณะแบบปูนนะคะ ปูนที่ติดเปลือกหอยออกไปนะคะ เวลากินเราก็จะได้ไม่สะดุดนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะทุกคน ก็แกะออกมาแล้วก็ตัดตรงเอ็นของหอยนะคะ ก็บีออกมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะเห็นไหมคะว่าเป็นเศษเปลือกหอยนะคะ เต็มเลย ใช่ไหม อ่า แล้วก็จะนำไปล้างนะคะ ทุกคน อันนี้ทดลองให้ดูก่อนนะคะ วิธีการก็จะประมาณนี้นะคะ แกะให้ดูสองตัวก่อนนะคะ นี่เอาเศษเปลือกหอยออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปแกะเปลือกหอยออกทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน นี่ แบบนี้ค่ะทุกคน ง่ายมาก แกะตรงที่เชื่อมปากของเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ พลิกอีกด้านขึ้นมาก็หลุดแล้วค่ะ ง่ายๆเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทานนะคะ เครื่องเคียงของวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด หอมเจียว น้ำพริกเผา เกลือ มะนาว แล้วก็ยอดกระถิน และมะระนะคะ เสร็จเรียบร้อยลงมือทานได้เลย ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหอยนางรมดิบ
สดค่ะ
สดเลยนะคะ อันนี้ก็แบบนึ่งนะคะทุกคน
แบบนึ่งสุกนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ปู
หอมเจียว
หอมเจียว
มีเกลือด้วยนะคะ
เกลือ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกเผานะคะ
พริกเผา
นี่ก็จะเป็นผักอะไรคะ
กระถินค่ะกระถินนะคะ
ผักกระถินคุณซอนะคะ
ผักกระถินคุณซอ
แล้วก็มะระนะคะมะระขม
ขมมาก
ไปเรามาลงมือกินเลยนะคะ
ค่ะ
ไปเลยนะครับ
โอเคค่ะ เราจะกินแบบไหนก่อนดี
เราจะกินแบบ สุกก่อนนะ
บีจะกินแบบดิบก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ เราต้องแสะก่อนนะคะทุกคน
ปอกให้ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
พริกเผานะครับ
ติดขึ้น
อืม
ที่กลืนน้ำลายไหลมาก
สดๆเลย
โอ้
หอมเจียว
เราจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เรามีมะนาวด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ ตึ้ง
อื้อหือ
อร่อยไหมคะ สมกับการรอคอยไหมคะ
แซ่บมากครับ
คือ
อืมซีฟู้ดอร่อยมาก
ค่ะ
อืม
ได้เข้ากันมากเลย เราต้องกินคู่กับ
ค่ะ
กระถินนะคะ
อืม
ทุกคนหวานมาก
อืมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
มันก็จะมีแบบ original ด้วยนะทุกคน
ใช่ อร่อยมาก
นี่นะคะ เดี๋ยวกินนะคะทุกคน
ช้อนนั่นแหละถูกต้องแล้วตักเลยื
อ ม หวาน
อร่อยมากเดี๋ยวไม่ใช่จะลองแบบสดด้วย
อืม อร่อยมากอ่ะช้อนแซ่ค่ะ อืม
เราจะเอาใส่กับเกลือนิดหน่อย
บีบมะนาว
ใช่
อืมอันนี้แบบไม่สายกินนะคะทุกคน
original
บีบมะนาว
อร่อยมากเลยนะคะ
อืม หวี
ทำแบบนี้นะคะอย่างนี้นะคะทุกคน
หวี ดูค่ะ ตามด้วยยอดกระถินเลยค่ะ
อืม
ตัวใหญ่มากเลยนะคะหอยอ่ะ
โอ้อร่อยมากครับ
หวานมาก
หวานมาก
ยอด
เดี๋ยวขอกินแบบสุกหน่อย
อืม
แบบสุกนี่คือแกะง่ายนะทุกคน
ค่ะอืมหวานมาก
หวานไหมคะ
หวาน
หวานมากค่ะ
ถูกใจมากเลยค่ะถูกใจมาก
ดีใจมากเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่แบบ ค่ะ นี่แบบสุกก็จะแกะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็มาแซะออก
อืม
ด้วยช้อน คือแบบสุกเนี่ยกิน กินไม่ต้องเครื่องเคียงเลย
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เอาแบบ
นี่ค่ะ
เราจะสูตร
แบบผักเกษตร
มือเราก็จะเป็นพลวันกันไม่เป็นไรนะคะทุกคน
หอมเจียวไม่เป็นไรค่ะ
ตักเลยนะคะ ตัวไหนก็ได้คือตัวไหนก็อร่อย แล้วก็จะใช้ช้อนแซะเอานะคะทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะที่ได้กินหอยนางรมกับยอดกระถินเนี่ย
อร่อยมาก ค่ะ
หายากมากเลยนะคะทุกคน
มันได้จากเห็นนะคะ หวานมาก
นี่ก็จะกินแบบ original นะคะทุกคนบีบแค่มะนาวใส่ บีบแค่มะนาวแล้วก็ยอดกระถิน
แล้วเราแสะก่อน
นี่นะคะทุกคนแบบ original แล้วก็บีบมะนาวใส่แล้วก็ตามด้วยยอดกระถินนะคะแล้วก็ซดเลยค่ะ อืม
นี่นะแล้วก็จะน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ด้วย
อืม
อร่อยไหม
รู้สึกว่าเราใจเด็ดมาก อืม แต่ละคำนั้น คือดีงาม
original ครับ
อืม
อร่อยมากทุกคน หอยสด <laughs> เราจะมีมะระด้วย มะระจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
สมการรอคอยมาก
อร่อยอร่อยมาแล้ว
อืมหวานมาก
อืม
แซ่บมากน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บมากเลย
อร่อยมาก อืม
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยที่แล้ว
ก็อาเปาจะกินแต่แบบสุกเนาะ
ใช่
แบบสุด
ที่เลือกแบบสุกออกนะ เพราะว่ามันติดกันแบบนี้ทุกคน
อืม
แกะแบบสุกง่ายมาก
อืมที่ใส่แบบนี้
นี่เลยค่ะตักแบบนี้
อืม
อืม อร่อยมาก
นี่เห็นไหมมันก็จะพอดีคำหนึ่ง
พอดี เอาบีบพอดีเลย เอาไปเทใส่นะ อืม อร่อยมาก ทิชชู่ด้วย
แซ่บมาก
แซ่บ โอ้โหไม่ใส่กินได้น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ
อืม
แซ่บมาก
อืม
สมกับการรอคอยนะทุกคน
อร่อยมากครับแบบ
เผ็ด
ซาซิมินะ
ซาซิมิแบบดิบ เราก็จะแซะออกก่อน แบบนี้ แบบนี้ อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม อร่อยมาก
ตามด้วยพริกเผา พริกเผา
กินเล่นกินกับเกลืออร่อย
นี่นะคะทุกคน
กิน
อืม
สู้นี้ไม่ได้
ช่วงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
สดเลยค่ะ สดเลย
กินแบบดิบๆอ่ะอร่อยมาก สูตรน้อง
อืม กลมกล่อมละมุน
สุดยอดเลยครับแบบ ซาซิมิอร่อยมากครับ
กินแบบ original เนี่ยก็คือ ใส่แค่มะนาวกับเกลือ
ใช่
มันแบบทรงเครื่อง อร่อยมาก ตามด้วยยอดกระถิน อร่อยหวาน
อืม
หวานมาก เข้ากันมากทุกคน หอยนางรมเกาหลีนะ
รวมเปลือกแล้วเรียบร้อย
อืม อร่อยมาก อร่อย
พอดี
วิยอดกระถินเรามีอีก
ถ้ากินแบบนี้อร่อย
เอาไว้กินส้มตำเนาะ ไม่ใช่
ใช่
ใช่
เก็บไว้ก่อน
พอดีเจาะ
อืม หมดเกลี้ยงเลย
พอดีเจาะ
น้ำก่อน
น้ำมีไหมครับ
คำ ท้ายสุด ปุ๊บปกลงอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอเค
ว้าว
หมดพอดี
อร่อยมาก อุ้ยดีใจเอากินหอยนางรมก็เป็นแล้ว
อืม
ผักก็กินไปแล้วค่ะ
อ
โอเคืค่ะ
ม
อูอิ่มมากเลยนะคะ
อิ่มมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อิ่มมากครับร้านนี้อร่อยด้วย
ใช่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กินหอยนางรมกับยอดกระถิน หอยนางรมเกาหลีเนาะ
ค่ะ
กับยอดกระถินนะคะ ซื้อจากคุณซอสะใภ้เกาหลีค่ะ
หมดละ
สะใภ้เกาหลี by Korea ยูทูบเบอร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในช่อง
บี
บี ที Family นะคะ
ที Family นะคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ